จะต้องไปอัลตราซาวด์ตอนอายุครรภ์กี่เดือนหรือว่ากี่สัปดาห์ถึงจะอัลตราซาวด์เห็นเพศของลูก เป็นคำถามที่คุณแม่ถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะคุณแม่ท้องแรกคุณแม่มือใหม่นะคะ ที่มีการเขาเรียกอะไรอะคาดหวังนะคะ อยากได้ลูกผู้ชาย คุณพ่ออยากได้ผู้ชาย คุณแม่อยากได้ผู้หญิงอะไรอย่างเนี้ยค่ะ ก็มีการลุ้นใช่ไหมคะ คราวนี้ก็อยากรู้ว่าเอ๊ะต้องไปซาวด์ตอนไหนอะถึงจะเห็นเพศลูก ช่วงระยะเวลานะคะ การอัลตราซาวด์ที่เหมาะสมนะคะ ก็คืออายุครรภ์ประมาณนะคะ 5 เดือน อาจจะช่วง 4-6 เดือนนี้ก็ได้ ซึ่งการอัลตราซาวด์ช่วงนี้ก็ไม่ได้บอกว่าเห็นเพศ 100% นะคะคุณแม่ ไม่มีการอัลตราซาวด์แบบไหนที่ฟันธงยืนยันได้ 100% แค่อัลตราซาวด์เพียงครั้งเดียวนะคะ การที่อัลตราซาวด์ประมาณ 5 เดือนเนี่ยอาจจะนะคะ อาจจะเห็นในเรื่องของเพศลูกด้วยก็ได้ ถ้าลูกอ้าขานะชัดเจน หรืออาจจะดูเรื่องของปากแหว่งเพดานโหว่ด้วยก็ได้ ดูเรื่องนิ้วมือ นิ้วเท้า ครบไหมนะคะ ดูเรื่องของการยืนยันการคะเนกำหนดคลอดวันที่คลอดนะคะ ว่าอยู่ประมาณไหนเนี่ยค่ะ มันก็จะได้อะไรที่ชัดเจนขึ้น ถ้าเราไปอัลตราซาวด์เร็วไป เช่นสมมติ 3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะได้สิ่งเหล่านี้ไม่ครบถ้วนนะคะ หรือไปอัลตราซาวด์ช่วงท้องแก่ใกล้คลอดทีเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้การดูหรือการวินิจฉัยต่างๆ มันก็อาจจะล่าช้าไป เพราะฉะนั้นการอัลตราซาวด์นะคะ ถ้าให้ดีที่สุดนะคะ คืออัลตราซาวด์ครั้งแรกเลยนะคะ ช่วงตั้งครรภ์8 week 10 week เลยค่ะ เพื่อดูว่า 1 ท้องนอกมดลูกไหม มีท้องลมไหมนะคะ อัลตราซาวด์ครั้งที่2คือประมาณ 4-6 เดือน หรือประมาณ 5 เดือนนะ อันนี้ดูอีกทีนึงนะคะ ยืนยันอะไรต่างๆ หลายๆ อย่าง ดูกำหนดคลอด ดูความพิการ ดูเรื่องของเพศ ได้ค่อนข้างชัดเจน ถ้าเขาอ้าขานะคะ แล้วก็อัลตราซาวด์อีกทีก็คือช่วงท้องแก่ใกล้คลอดเพื่อที่จะยืนยันดูเพศอีกทีก็ได้นะ ดูเรื่องของท่าเด็กด้วยเด็กท่าหัวไหม หรืออยู่ท่าก้น หรืออยู่ท่าขวางที่จำเป็นจะต้องผ่านะคะ ถ้าเราสามารถเลือกได้นะคะ การอัลตราซาวด์ก็จะได้ 3 ครั้งเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะ หรือมากกว่านี้ก็ดี แต่ถ้าเราไปฝากครรภ์ที่โรงพยาบาลรัฐบาล เราไม่สามารถขอคุณหมอได้นะคะ ว่าจะอัลตราซาวด์ดูเพศทุกครั้งเลยได้ไหมอะไรเงี้ย เพราะคุณหมอก็คนไข้เยอะ ภาระงานก็จะเยอะนะคะ ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคุณหมอ ซึ่งการอัลตราซาวด์ดูเพศนะคะ การที่คุณหมอจะฟันธงว่าเป็นเพศชาย เป็นเพศหญิงนะคะ คุณหมอก็จะไม่ได้แค่อัลตราซาวด์ครั้งเดียวแล้วก็ฟันธงให้เลยว่าเป็นผู้ชาย 100% นะเป็นผู้หญิง 100% นะไม่นะคะคุณแม่ คุณหมอก็อาจจะมีการนัดอัลตราซาวด์ซ้ำดูเรื่อยๆ เพื่อยืนยัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ไม่มีการอัลตราซาวด์อะไรที่ยืนยันได้ 100% นะคะคุณแม่